สวัสดีครับ ร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้ผมก็มาเปลี่ยน Touch Bar ให้คุณลูกค้านะครับผมอันนี้ เป็น MacBook Pro นะครับผม เอ สอง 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 ห้า หนึ่ง นะครับผมอาการ Touch Bar กดไม่ได้นะครับผม Touch Bar ของคุณลูกค้านี่แตกมานะครับผมแล้วก็ไม่สามารถกดได้นะครับ อันนี้หลังจากการทำการเปลี่ยนซ่อมแล้วก็สามารถใช้งานได้ปกติเลยครับ ก็อันนี้จะเป็น Touch Bar เก่านะครับผมที่มีอาการแตกนะครับผมที่ไม่สามารถกดได้นะครับ นี่ Touch Bar แกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมจะมีสายแพรอยู่สองเส้นนะครับผม MacBook Pro เอ สอง สอง ห้า หนึ่ง นะครับผมอันนี้ก็เป็นปี สองพันยี่สิบ ครับ MacBook Pro สิบสาม นิ้วครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีปัญหาเรื่อง Touch Bar กดไม่ได้ ไฟไม่ขึ้นไม่สามารถกดปรับแสงลดแสงได้ก็ เอามาทางร้านตรวจเช็คได้นะครับผมก็ฝากเพจ Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับมีทั้งหมด สิบ สาขาแล้วนะครับ สาขาเทอร์มินอลอโศกยูเนี่ยนมอลล์ลาดพร้าวเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์เดอะมอลล์ท่าพระนะครับผมแล้วก็ สาขาวัชรพลครับผม ยูเนี่ยนมอลล์ลาดพร้าวเมกะบางนาสำนักงานใหญ่อยู่ประเวศนะครับผมไมฟิลบางนานะครับผม แล้วก็มีสาขาจันทบุรีครับ สำหรับลูกค้าท่านใด สะดวกสามารถไปใช้บริการได้ทุกสาขาเลยนะครับผม นี่นะครับก็ติดเปิดติดใช้งานได้ปกตินะครับผมเปลี่ยน Touch Bar แล้ว ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากเพจ Smile IT Service ไปด้วยนะครับผมสวัสดีนะครับ